เออ ยังน้อบัดนี้ เฮ็ดดีแท้ เลิศเลิศ อายไลเนอร์เนี่ย
เอาเกี่ยวอย่างกับอันนั้นแหละ อ๋อ เออเอาขับปลาจะพอ
ขี่ไอริน ขี่ไอริน
ก็แม่นี่ร่างของฉันมาบอก
ขี่ไอรินอยู่แค่เป็นเสือ
อันนี้ร่างของฉันมาดินี่
ขี้น้องไอรินเนี่ยนี่
ร่างของฉัน
กลับไปบ้านพี่หมอนอิงเอาขี้น้องไอรินใส่กระปุกมา
เออ
มีข่าวดีมาบอก วันที่ 16 ลงขอนแก่น
เอากวนอะ
สนามบินนั่น
นะ
สนามบินนั่นนครพนมขอยกเลิกเที่ยวบินมื้อนี้เบิกข่อยโทรมา
แล้วยังไง ลงใส่ไก่สุด เจ้ากสิบินสักสิบเจ้ากสิพาข่อยบินเจ้าขอนแก่นไปคือเก่าสิ
บินจากร้อยเอ็ดไปตอนกลับ ต้องลงขอนแก่น
นาราเจ้ากสิพาข่อยบินจากขอนแก่นมาติแบบนี้นี่เพราะว่างานเฮาอยู่น่ะ
กระดอนเมืองตัวเนาะมาลงขอนแก่น
กาลาแล้วสิกลับไปจากขอนแก่นไปนครพนมยังไงพี่เนี่ย
แม่น
ฟ้าตังไก่
ลง มันจะลงขอนแก่น6 โมงเย็นถ้าลงอุดรลง3 ทุ่ม มันลงขอนแก่นลงเร็วที่สุด นอกนั้นไม่มีเลย
คิดพ่อข่อยผู้แบกสุดเพชรไปในเด้อ
คิดพอคนขับรถขึ้นเขาได้จ้า
สกลก็ไม่มีไฟเหรอ
เออคิดพ่อสุข่อยแน่เจ้าสองคนพ่อลูกนั่น
ลงสปปลาว
ฮะ
สปปลาวข้ามมานครพนมใกล้สุดเลย
มันไปได้อยุติไอ้เจ้าคือบอกไปตัวเทียบตัวแดนแท้ ฮะ
ใกล้สุด
บ่มีพาสปอร์ตเนาะ
เจ้าอย่าไปลงจำปาสักเจ
ลงสปปลาวแล้วข้ามมานครพนม
คุณการใช่ บาสคือหมอลำเสียงเหนือฮัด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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ย
เขาก็มีคนไป แต่งหน้าแต่ง
ครับ
แต่งมาแล้ว
หัวเราะพอหยังหัวเราะพอหยัง พ่อใจหยังหัวเราะข้างนอกหัวเราะเยอะๆหัวข้างนอก อร่อยพ่อเด้ออร่อยพ่อพ่อเอา อันนี้คือบักขามอันนี้อะไรค้อนบักขามกับแจว
เออเบรกไปก่อน
อันนี้คือปลาเผา อันนี้ปลาเผาจากพี่ตุ๊กตา
หมอแบบนั้นก็ได้สองพวงนะแล้วพวงยังไงน่ะ
เงินได้ประมาณ80 บาทเงินอาหาร
แล้วอะไรปลาเผาตัวนึงคุ้มนั่นแหละค่ะ
แต่ว่า
มีปะข้อ
อันนี้ปลาคอ
ตาคือมีงานนี่วะ เนาะ
อันนี้บักขามป้อม บักแจงโง่สามหน่วยอยู่ใส่หรอ
เอาบอกแต่ว่าเสีย ตะอ่อนยูทูบเบอร์ประจำช่องบอส
เดี๋ยวเดี๋ยวป้ามาแบกอันนักๆทุกคนนี่
พี่น้องอันคลิปนี้ก็ คลิปนั้นก็สิวิ่นหัวนะจังไรเด้ออันคลิปทั้งนั้น เพราะว่าตากล้อง
หามาหามา
ไอ้ป้าเบิ่งมาสิให้ลูกให้
บอกใครวิดีโอไปเลยแม่จะเป็นภาพแม่
เอาถ่ายรูปอยู่
บอกกัน
ถ่าย
ยูทูบ
บอกนี่แม่ตรงกลมแม่
บ่
ยูทูบโลกหมุน
มันนอนมันบ่เห็นไม่เห็นแต่หน้าพ่อนั่น
เออเป็นไง
มันใส่วิดีโอนะแม่
โอ้ยอย่าเฝ้า
อยากกันแล้ว
อยากได้คลิปก็บ่ได้
ปามาหามา
บ่ได้ดอกไม่ได้ดอก บ่ได้ดอกว่า
อยากได้คลิปก็บ่ได้คลิปมาด้วยดิ
ถ่ายรูปให้เนี่ย
ได้
บอกเงินก็ผู้แบกบักเผามันตะบันนี่ไหม
อันนี้เกียบดิ
เอา ว่ามันเราเอาใจซาเล็งมา
แม่อะไรไทย อันหลัง
ไปแม่ มาเดี๋ยวถือ อันนี้ไอ้ยี่หลายถ่ายรูปมาเนี่ย เอาแซงเป็นแซงมา
เดี๋ยวบ้าไทยใส่ชุดใหม่อีกแล้วค่ะ
เขาใส่ชุดใหม่แล้วมันเป็นสีส้มเหมือนหมอลำซิ่ง
ขออนุญาตส่งงานเด้อขออนุญาตส่งงานพอๆแม่
มา เพื่อนไปเอาบุญไอ้งามๆนะลูกเอางามๆนะลูกนะ เออ
ถือว่าได้เด้
โอ้ยจะอ่อน
เอาเก้าอี้มาตั้งเดี๋ยวค่ะ
มันธรรมดาเลย
มีหมองใส่บนว่ารถตู้นี่เนาะ
เอาถือให้หมดเด้อเอา
เอาเยอะพ่อเอาเยอะ ไหวบ่เนาะ
ไปเอาเด้อไปเอามาเอา
เอางามๆนะลูกเอางามๆเอางามๆ
โอ้ยเห็นกัน
จะมัน
อ้าว
เปลี่ยนคักเนาะ
โอ้ยมานายตากล้องเลยเนาะ
ตากล้องกับทั้งไทยทั้งหัวนี่เด้อ จะมาสั้นจะมาหยัง
แต่พวกเรากันค่ะ
เออเอาครับ เอาครับ
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
รับตาบ่
ได้
ไหนไหนไหน
ส่งงานนะส่งงานไงกัน
<laughs> เอา เป็นอย่างก็เศร้าแบกแล้วแถมโอ๊ย
ไปแล้วจ้ะ
เดี๋ยวลูก
ไม่พ่อจะลงหรือเปล่า
ไปก่อน มือ
มิวสิกเลิฟ
เออมือสิเลยเบิก
บอกเราแม่
เคยได้ยินแต่เพลงหอบฝันมาหลังห่านครับ
แม่พี่
เจอบักของแล้วเก่าเข่าสองแซงมาหลังห่าน
พี่หมอน
ที่หลังเงินผู้ใดเงิน เงินคู่ไฟหรือว่าเงินคู่หมอน
มีส่งงาน
เอ็มอิงอุ๋งอิงทำไมวันนี้คุณใส่ชุดใหม่อีกแล้ว
ใส่ชุดใหม่เขาใส่ชุดใหม่อีกแล้วค่ะครู
อยู่ในเต็นท์น่ะลังพอใส่ชุดไหมน่ะ
ไม่พอ
ก็ขนเมียบ้าน ขนเมียบ้านเหรอ
อันนี้เสร็จแล้วก็ขนเมียบ้าน
ชุดไหนใส่เบียร์แล้วก็เอามาให้ครูเดี๋ยวครูใส่ให้ ครูคิดว่าครูใส่ได้อยู่ไซส์เดียวกันพอดีเป๊ะ
น้อยเขามาไม่ให้กินเนาะ
จริงดิ ไซส์เดียวกัน เอว24อก36สะโพก38
ก็นางบ่ได้เนาะ
ว่ากันเบิด
ใส่หลับ
หุ่นนาฬิกาทราย
ใส่หลับ
เอาได้บ่ล่ะ ใครบอก เอาได้บ่ล่ะ
มาจากเบิ้งเลย
นาฬิกาทราย
ข้าวน้ำหอม
นะ
เอวนาฬิกาทราย
วันเอาบุญกฐินไหม อันมีบกฮวงสุกนี่บุญกฐินเลยนี่
สีส้มมี
ขอลูกหน่อยได้ไหมเนี่ย
ปาดมาไล่ไข่วันนี้ว่าเป็นบุญกฐินบ่
มันบุญกฐินไหม
งานบวชงานบุญกฐินบ่
เดี๋ยวบกฮวงบักคันบกฮวง บกฮวงสุกบักต้นนี่แม่นเลยบักเอือ
อ่ะ
คันบกฮวงสุกบักต้นนี่แม่นเลย
อ่ะ
บุญกฐินเลย
บุญกฐินเลยบ่ พี่น้องครับอาญะเลยพุ่นน่ะ มึงดูครับพุ่นน่ะ
เอาเงินตะพัวมานี่แม่
สุดยอดครับบ่
ไปแล้วอีหลาขึ้นเวทีแล้วครับ
บ่ได้เฮ็ดได้ละเฮาบ่ได้เสี่ยวเมียบ้านจะได้บ่ได้
มา
ขึ้นแล้วว่าดังขึ้นแล้วต้องหันมาทางพี่
แม่
บอสสวัสดีค่ะบอสคิดถึงจังเลย
ไปเมื่อย ไปเมื่อยเจ้าก็บ่คิดถึงเมียเจ้าบ่มึงไข่เบียงไข่จะเป็นลมแล้ว
เขามาเบิ้งดาราเขาออกมาเบิ้ง
ไข่จะเป็นลมแล้วคือว่ามามึงไข่แน่
เอาอย่าลืมฝากพี่น้องไปรับกันกันแล้วกันครับผม ผลงานเพลงใหม่ครับน้องอุ๋งอิงครับปล่อยวันที่18นะครับ สำหรับของบอสโจวันที่24ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจที่มอบให้ครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆชีวิตครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ
เมียบอกข้าวเมียมาแต่หน้าห้างเหมือนไง
แล้วล่ะ